เมื่อพูดถึงการภาวนา คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึง การนั่งหลับตา ในสถานที่ที่เงียบสงบ นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่ง เป็นเพียงโรงฝึกเท่านั้น แต่การภาวนาที่แท้จริง คือการนำผู้รู้ ออกมาใช้ในชีวิต คือการทำให้ทุกลมหายใจ และการกระทำ กลายเป็นการปฏิบัติ สตินั้น เปรียบเสมือนชีวิต หากขาดสติไปเมื่อใด ก็ไม่ต่างอะไรจากคนตาย เพราะเจ้าจะถูกโลกและอารมณ์ต่างๆลากจูงไป โดยไม่มีอำนาจเหนือตนเองเลย ดังนั้น จงฝึกภาวนา ในทุกการกระทำขณะที่เจ้ากำลังดื่มน้ำ จงรู้ถึงแก้วในมือ รู้ถึงน้ำที่ไหลผ่านลำคอ ดื่มอย่างเต็มเปี่ยม ด้วยความรู้สึกตัว ขณะที่เจ้ากำลังเดิน จงรู้ถึงฝ่าเท้าที่สัมผัสกับพื้นดิน เดิน อย่างที่รู้ว่ากำลังเดิน ขณะที่เจ้ากำลังฟัง จงฟังอย่างแท้จริง โดยไม่ปล่อยให้ใจ ลอยไปคิดเรื่องอื่น เมื่อเจ้าฝึกเช่นนี้ ชีวิตประจำวันของเจ้า จะกลายเป็นสนามฝึกภาวนาที่ประเสริฐที่สุด เจ้าจะเริ่มรู้ทันความโกรธ ก่อนที่มันจะกลายเป็นคำพูด เจ้าจะรู้ทัน ความโลภ ก่อนที่มันจะกลายเป็นการกระทำศีล หรือความดีงาม จะเกิดขึ้นเอง จากการรู้ทันนี่แหละ ไม่ใช่จากการบังคับ ดังนั้น อย่าได้จำกัดการภาวนาไว้เพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่จงเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต ให้เป็นการภาวนา ด้วยการเป็นผู้รู้ ที่ตื่นอยู่ ในทุกขณะ ที่เจ้ายังมีลมหายใจ นั่นคือหนทางแห่งความสงบ ที่แท้จริง